ประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุม แจ้งแล้วนะครับว่า วันนี้เป็นการประชุมนะครับในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการผู้รู้นะครับ ช่วยกันแสดงออกความคิด บอกลู่ทางแก้ปัญหาพร้อมๆกันในที่ประชุมนี้นะครับ วาระที่สองไม่มี นะครับ เรื่องเสนอเพื่อทราบ ขอเจริญพรท่านผอ.
คณะจังหวัดนครศรีธรรมราชประธานคณะกรรมการ เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคารพจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็คณะกรรมการฝ่ายฆราวาสสมาคมที่ 31/2515 ลงวันที่ 6 กรกฎาคมตั้งคณะกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดค่ะ ด้วยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณประกอบด้วยเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายมหานิกายเป็นประธาน กรรมและก็มี ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการนะคะ ว่าด้วยการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะดังเอกสาร ว่าด้วยการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพ.ศ. 2560 คณะกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเฉพาะรายเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2515 แจ้งว่าเพื่อให้การดำเนินการใช้งบประมาณทั้งหมด 48,000 บาทนะคะ โดยการจัดกิจกรรมนั้นนะคะความเรียบร้อยจึงได้มีคำสั่งมหาเถรสมาคมที่ 2/2500 ได้ใช้งบประมาณไปเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาทนะคะก็จัดอบรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่อง 5.1 ค่ะก็คือเรื่องของการ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะคะกับคือเบื้องแรกเนี่ยก็ได้มีระเบียบออกมาก่อนหน้าแล้วนะคะแล้วก็โครงการได้แก่โครงการอบรมศาสนพิธีกรของพุทธสมาคมนครศรีธรรมราชแล้วก็